เจ๊
ไม่รู้เรื่อง
เอาก็บอกไปก็กดเลยอ่ะเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
ไอไอจุกตรงนั้นมันหายไปไหนเห็นไหมไอที่เสามันขึ้นมามันจะมีฝาปิดสีดำอะ ที่คันโยกอะเออเห็นไหมมันมีรูเข้าไปข้างในอะ ไม่ที่อะไรจับอะ เออดูดิดูตรงตูดมันดิ มันเป็นรูอะ
ยังไง
เออ ต้องมีอะไรปิดปะ
ไม่มี
สองตัว
สวัสดีค่ะ
มาแล้วลูกค้าจำได้แล้วที่นี่ที่ไหน
เสียงไปนอนไว้ก่อน โพลี บอกเลยนะพี่ใครที่จะมาบอกว่า
ว่า ว่าอะไร
รอป้ายนั้นรอป้ายนู้นรอป้ายนี้ไม่ได้ขายนะ
ข้างหน้าเลย
เอาป้ายนี้ไป
แต่ว่า
ขายแล้วรวย
ทุกป้ายบอกเลยค่ะทุกป้าย
เออ
ผมบอกข้างๆกับโลกมาก ไม่เอา
บางทีนะ ของหนูอะมันมามันไม่พอขายหรอกมันไม่ได้มาเยอะ
อันนี้
ไม่งั้นหนูจะไม่ไม่
ป้ายเขียวเหรอ
ต้องก้าวมาข้างๆก็ได้
หนูก็ขาย เนี่ยดูดิ น่ารักมาก
อืมอันนี้เป็นเสื้อคลุมปะ เป็น สวย น่าจะต้องไปทำผมใหม่เลย
บางหรือเปล่า
ไม่อายุเยอะขึ้นไงแบบเวลาเราสี่สิบมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ช่วงนั้นอะ สี่สิบหรอ
ใช่เวลาแบบอายุสี่สิบเลขสี่แล้วมันก็จะเป็น
โอ้ หนูนั่นมันพี่เจมส์ป่ะ
อุ้ยพี่เจมส์
เลขสี่อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก็ถึงกันหมดหรอกไม่ต้องห่วงหรอก
มูลี่อะ
<laughs>
มูลี่
รู้สึกรู้สึก
พี่หนูจะบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยงานงานเนี่ย มันหายากนะถ้าเป็นคละไซส์เนี่ย
อะโถ
ของหนูเพิ่งมาลงมาแค่สิบเจ็ดกระสอบเอ้ยไม่ใช่มาสิบเจ็ดมาประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าแล้วหนูขายไปแล้วเนาะ
นี่ไง อะ
ขายไปหลายลูกแล้วพี่
มันเป็นอย่างนี้
เอออะไรเองประกอบผิดใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ นี่ นี่ Engineer ยู เอส เอ ก็จะเป็นอย่างนี้
ยีนชายเบิร์ดพี่
พี่รู้เปล่าว่าของยีนชายก็คือหาไม่ได้เลยตอนนี้แล้วราคาก็สูง
ปรี๊ด
เฮ้ย
ไหนอันไหน ไอ้นี่ไม่มีเหรอ
อืม
หนูถึงบอกไงว่าพี่มีอะไร
เมื่อกี้ก็แฉะ
ขายเนี่ยพี่เอาไปก่อนพี่อย่ารอไม่งั้นพี่จะไม่มีของขาย
ลั่นแก๊ป
จากความหวังดีด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี
อืม
อุ้ย เสื้อคลุมตรงนี้สวยว่ะ เปลี่ยนแล้วกัน
เราต้องเลือกก่อนว่าเขียวจะได้เขียว
อืม
เสื้อโพลีป้ายเขียวเกรด เอ ลงใหม่ๆเพิ่งจะลงเมื่อป้ายเขียวลงเมื่อไหร่เมื่อวาน
เมื่อวานหรือวันก่อนวะ
เมื่อวาน ลงเมื่อวานแต่ขายไปแล้วนะขายไปกี่ลูกแล้ววะ
โอ้โหลงยังไม่ทันเสร็จเลยลูกค้า
อืม ลูกค้าก็มาเยอะแล้ว
ออเดอร์จองกันแปดสิบแปด
สวยใส่ใส่ไม่ได้ ไม่ได้ละ ได้ได้เลย ใครที่รออยู่ป้ายนี้ขายมานานแล้วนะคะ
แท็กหาเจ๊ดีวะ
อีกแล้วเหรอเจ๊
เอ๊ะจะมาเอาวันนั้น
พี่เชื่อไหมบางคนน่ะแบบไม่เคยซื้อเลยนะป้ายเนี้ยเพราะมันไม่ได้มาเยอะมันมาน้อยมานิดเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
พี่บอกเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรมุนไปมุนมา
บางคนโพลีรอป้ายโน้นป้ายนั้นป้ายนี้พี่ ขอแค่มันเป็นคำว่าโพลีคะไซส์ถ้าหนูขายป้ายไหนพี่เอาเลย เอาไปฝั่งฝั่งนี้
อืม
สวยเหมือนกันพี่จ๋าเพราะเกรด เอ เหมือนกัน บางคนบอกว่าจะรอ ป้ายนั้นพี่รู้ไหมว่าถ้าสมมติพี่รอป้ายนั้นน่ะพี่รอเป็นเดือนพี่ไม่มีของขาย ระหว่างนี้พี่ก็จะไม่มีของขาย
เบื่ออีตรงสมัครสมาชิกมันเอาออกยังไงวะเนี่ย
มันเป็นระบบของหรือเปล่า
ตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ แล้วเราก็ เอาออกไม่เป็นเลยพี่
ฉันชอบมาก สวยจริง
เอานะพี่เอานะ สวยๆเลย เอาสัก เอาพัดลมไปทางนี้ก่อน
ไม่รู้เหรอ เธอตัวนั้นที่ตรงกลาง
เบอร์ซองได้ไหม
ตรง คนพูดเอาไว้กัน
ลูกค้าสี่สิบคนละลูกค้าบอกว่าจะได้เลิกโชว์กันยัง
อ่ะ
ตัวนี้แรกเหรอ
ได้ได้
ไปไหน เอาตัวนี้ด้วยเนาะ
ไม่มีแต่เปิดเลย
อืม ผ้าโพลีมันเป็นยังไงแล้วลูกเท่าไหร่ป้าวันนาสวัสดีค่ะป้าวันนาไปแอลไหนมา
ผ้าโพลีก็ผ้าบางๆนิ่มๆเด้งๆป้าวันนา เอาไปเลยนะ
ป้าวันนาขายคาไซไหม
อืม
ป้าวันนาขายปะ เธอ
นะขายทุกอย่างอ่ะ
ป้าวันนาต้องเอานะ เอาแล้วนะ
มีทุกอย่างค่ะ
ป้าวันนา F ให้ไว F ให้เร็วถ้า F ได้ก็ได้ <laughs> ของมีไม่เยอะใครที่เห็นไลฟ์สดแคร์นะพี่เอาเลยนะ เพราะว่าโพลีคาไซอะน้อยมากๆที่จะเข้ามาอ้าว ป้าวันนาบอกรับรีวิว
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะขอซื้อต่อได้ไหม ป้าวันนาขอซื้อต่อได้ไหมเสร็จยัง
มีเยอะเลยอ่ะสวยๆอ่ะป้าวันนาเนี่ย
ป้าวันนาขายแค่ตัวเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นคาไซไงเดี๋ยวประเดิมให้รวยรวย รวยครับรวยต้นทุนอุ้ยไอ้ลูกนี้มันได้เยอะนะป้าวันนากี่ตัวนะเลย
สามร้อย
สามร้อยยี่สิบตัวบวกลบอ่ะต้นทุนกี่บาท calculator ก่อน พี่ๆเข้ามา
อืม
ถือก่อนแป๊บนึงขอ calculator ก่อน
อืมสวย สวยเนาะเธอ
เราได้สับ
อืม
ต้นทุนเก้าบาท
ตีเป็นสิบบาทแล้วกัน
ต้นทุนเก้าบาท เธอชอบกี่ตัวพี่ให้ฟรีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโอนให้แล้วจะสั่งอย่างอื่น <laughs>
ไม่ได
หัวเราะน่าเกลียด้มากไม่ได้ของซื้อของขายเราจะประเดิมให้นะคะและเดี๋ยวเพราะว่าประเดิมให้ไงป้าวนาไปขายจะได้เฮงๆนะอ่ะ
ห้ามฟรี
ไม่ถือไม่ไหวแล้ว
สองตัว
มือเล็ก
สองตัวจบโอเค มันก็สวยทุกตัว
อ่ะอ่ะมามามา
เพราะว่าใส่
ได้เลิกงามยามดีเปิดเสื้อโพลีคลาสไซส์ให้พี่ๆทุกคนเลยค่ะ ป้ายเขียวนะทุกคน ใครที่รออยู่ต้องรีบสั่งเลยบอกเลยว่าลายฉ่ำมากแม่ นี่คือเซตหัวผ้าจากกระสอบที่แคร์กำลังเปิดรีวิวอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ใครที่ชอบผ้าบางผ้านิ่มผ้าเด้งโพลีชีฟองต้องเล่นรุ่นนี้เลยค่ะมีแต่คำว่ากำไรใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากอะคุณพี่ว่าสั้นนะ ยิ่งใครเอาไปซักเอาไปรีดนะบอกเลยยิ่งจับราคาได้สูงนะคะรุ่นนี้ไม่ว่าจะไลฟ์สดขายในห้างหรือพี่ๆคนไหนที่ต้องการจับราคาสูงๆรุ่นนี้ตอบโจทย์เลยนะคะเป็นงานแฟชั่นรวมวัยค่ะคุณพี่สาวๆออฟฟิศวัยรุ่นทำงานวัยกลางคนวัยแม่ๆคือได้หมดเลยในหนึ่งกระสอบนะคะ เป็นงาน ยู เอส สี่สิบห้ากิโลค่ะอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบตัวบวกลบได้เลยดูลายสะพรึงมากโอ้โห ผ้านี่บางเบาเลยค่ะ อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ นี่
น่ารักมาก
ไม่ไม่ได้ละ เอาเซ็ตใหม่เลย โอ้โห ป้าวันนา คือสวยสะพรึงขนาดนี้นะ มีไม่เยอะแล้วไม่รู้ว่าของจะเข้ามาอีกทีเมื่อใดนะคะคุณพี่ เพราะฉะนั้นจัดเลย เมื่อกี้บอกลูกค้ายังว่าต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุนสิบบาทมั้งวะ
บอกไปยังอ่ะใน
เธอบอกเก้า
คลิปแรก เก้าบาทสามสิบตังค์
ไม่ ประมาณนั้น
ได้ยัง ได้แค่นี้เหรอ
เออย้ำไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ฮะ
ไม่พูดย้ำไปอีกรอบหนึ่ง
อุ้ย สวยอะ
ประมาณนั้นแหละ
สวยเลยอะ
มีแค่เหลืออยู่แค่
สวยมาก
สิบเจ็ดกระสอบใครจะเอารีบเอาหมดแล้วหมดเลย
ทำไมต้องเสียงเข้มด้วยอ่ะ
โอ้โห
โหอะไรก่อนแดดร้อนเหรอ พี่เมื่อตอนกลางวันอุตส่าห์ไลฟ์แล้วของสวยมาก แสงไม่เอื้ออำนวยเลยอ่ะ เอาจริงเดี๋ยวงวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะติดแอร์โกดัง ไม่ไม่ไม่อันดับแรกไปทำนี่ก่อนโซลาร์เซลล์
โอ้โหเนี่ยมันมีมาน้อยเนี่ยอยากได้เยอะๆมาแค่สิบเจ็ดลูกจะไปพอขายพี่ได้
ร้อยลูกไปเลยร้อยลูกไป
เออไม่พี่มันจะไปพอขายได้ยังไงอ่ะมาแค่เนี้ยหนูก็งงเหมือนกันนะทำไมมาได้อยู่แค่นี้วะ
ใช่ มันน้อยเนาะ
หนูสั่งไปพันลูกนะ
เหรอ
เออ ก่อน
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> ใครจะสั่งรีบสั่งนะคุณพี่ ในกระสอบมีความหลากหลายสไตล์แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยคือรถเสียงดังทุกวันเลยนะพี่เอาใหม่นะ เดี๋ยวเขาจะ ในหนึ่งกระสอบเวลาพี่ๆยกไปนะคะ มีความหลากหลายสไตล์มากๆเลยค่ะ ขอเป็นงานคละไซส์นะคะ S M L X L ไซส์กำลังดีกำลังขายเลยค่ะคุณพี่ ดูความปังค่ะ คัดแค่หัวผ้าก็พอ หัวผ้าก็กำไรแล้วค่ะ ลูกหนึ่งสามร้อยยี่สิบตัวบวกลบได้เลยนะคะ พี่ๆคัดเอาอ่ะ แค่ร้อยตัวขายตัวละร้อยก็หมื่นหนึ่งแล้วนะคะ แล้วลูกหนึ่งต้องสามร้อยกว่าตัวนะ ตัวไหนสวยมากขายราคาสูงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยหน่อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยนะคะ ตัวไหนเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้หรือพี่ขี้เกียจทำพี่จะแถมจะลดได้จากแถมหรือจะทิ้งไปเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณพี่นะ โฟกัสแต่หัวผ้า แต่ตัวที่สวยๆที่พี่ๆสามารถจับราคาได้ก็พอนะคะ ต้นทุนไม่ถึงสิบบาทคุณพี่เก้าบาท ขายยังไงก็กำไรนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่าจะสั่งรุ่นนี้ให้รีบสั่งเลยนะคะ เพราะของมีไม่เยอะค่ะ
ใส่ปะ
อย่าง
แค่คุ้ม
รถมอเตอร์ไซค์มาแบบจริงไม่รีวิวไม่มาหรอก อุ้ยมันไม่เด่นน่ะโธเอาดอกดอกดิ
ใส่โชว์เฉยๆว่าเออแบบมีเสื้อคลุมด้วยนะ
ลูกเท่าไหร่สามพันพอค่ะรีบสั่งนะ
สวยนะน่ะพูดดีจัง โชว์ไปก่อน
นี่ค่ะ งานคละไซนะจ๊ะ สาวอวบก็จะมีเป็นรุ่นสาวอวบนะคุณพี่
สวยมากเลย
สวยอะ
วาย ทู เค เนาะ มันมีหลายสไตล์นะลูกค้า
พี่เมย์ขมอน หนึ่งกระสอบอะง่ายๆพี่เอาไปนี่คือขายได้แบบหลากหลายมากๆนะคะ อุ้ยลูกค้าสวัสดีห้าสิบท่านค่ะ
พี่ห้าสิบคนมีอยู่สิบเจ็ดลูก ใครสนใจรีบเอานะ
ใครไวใครได้รุ่นนี้
เออพี่มันมาน้อยอะหนูเซ็งมากเลยอะ
เซ็งนี่ใช่อะไรนะมันมาน้อยพี่
อืมมันมาน้อย
เซตสี่พื้นได้ไหมเธอ หรือยังอุ้ยแม่เสือ อุ้ยข้างหลังคือแบบ
ยังคัดไม่เสร็จไงพี่
แก ลายส่งลายเสือลายลายโซ่แทรกกุญแจมือยังมีอยู่นะพี่
เจ็ดเลย
โซ่แทรกกุญแจมือลายเสืออีกนะเห็นไหม ลายเสือข้างล่างอ่ะน่าจะเป็นในนี่ด้วยนะโพลีชีฟองอะไร เนี่ยลายส่งลายเสือน่ะ ใครจะเอาอ่ะรีบเอานะคุณพี่ ต้นทุน ต้นทุนประมาณเก้าบาทใครคิดว่าพี่เอาไปทำได้แน่นอนพี่คัดเอาแต่ตัวสวยๆพี่คัดเอาแต่หัวผ้าพอน้องแคร์พี่เอาไปเลยค่ะในกระสอบมันจะมีความหลากหลายสไตล์นะคะมีแขนกงแขนกุดเห็นไหมแค่โชว์ให้ดูทุกตัวนะให้พี่ๆดูก่อนว่าหัวผ้าออกสไตล์ประมาณเนี้ยพี่ๆไปต่อได้ไหมนะคะเราไม่ต้องโฟกัสน้ำสองหรือหางผ้าเลยแค่หัวผ้าเราก็กำไรแล้วนะคะ ต้นทุนถูกขนาดนี้พี่จ๋า
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เซตสีพื้นมีหรือยัง ยังไม่มี <laughs> ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะอุ้ยเอาแมสไปไว้ไหนเนี่ย โอ้ยพี่เมื่อกี้กินปลาร้าแสบขึ้นนี่เลย
อืม
ปลาร้าสับเหรอ
ไม่แบบไม่ได้กินข้าวเช้าไงแล้วเห็นกระท้อนมันน่ากินดีก็เลยสั่งกระท้อน ตำกระท้อนปูปลาร้าไปโอ้โห
ไม่เชิญขอไม้หน่อย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ฝากเพื่อนๆก่อนนะคะ
รวยมาดิ เออฝากมารวยหน่อยครับ
เอามาแขวนให้หน่อย
มารวยมานี่ครับ
เอ๋หยิบแมสให้พี่แพรหน่อยค่ะ
พี่อย่างที่บอกนะหนึ่งกระสอบน่ะ
ตรงเก้าอี้ลูกตรงเก้าอี้
สมมุติพี่ค่ะอ่าลูกหนึ่งได้สามร้อยตัวพี่คัดเอาสวยๆแค่ร้อยตัวก็กำไรแล้วนะ
เดินไปตรงเก้าอี้ มีไหมคะตรงลิ้นชักอะลูก
เพราะว่าทั้งลูกอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบงานหัวทั้งลูกไงมันมีหัวมีหางด้วยนะคะ
ข้างหลังหนูอะ มีไหม เอาเก้าอี้ออกมาก่อนเอาเก้าอี้ออกมาก่อน มีไหมลูก
กำลังหาที่อยู่นะ
มีหยิบมาเลยค่ะ
หัวผ้าน้ำสองหางผ้า
มีไหมคะ
คัดแยกทำราคาเอานะคะ
ไม่มีเหรอ
แมสนะ
โอเคไม่เป็นไร เอาไปวางไว้ไหน เอาแมสไปวางไว้ไหนเนี่ยพี่รอแป๊บนึงนะทุกคน
ใส่ไหมแขวน
นี่เปล่ากระเป๋านี่เปล่ากระเป๋าเธออยู่ตรงเนี้ย
ไหนกระเป๋าอยู่ไหน
คือพวกลายลายอ่ะน่ารักมากเลยนะสีม่วงมีมันจะมีโพลีชีฟอง
อืม
ผ้านิ่มผ้าเด้งนะคะลูกค้า มันเป็นรวมผ้าบางนะ อาจจะมีผ้ากีฬาปนบ้างนะคะ ผ้ากีฬาลูกค้า อย่าไปซีเรียสขายได้หมดแหละ ขายถูกเอา หัวผ้าขายแพงหางผ้าขายถูก
ของสาวอวบมีไหมมีคุณพี่
สาวอวบก็มีป้ายเดียวกันเลย
ใช่พี่เจนยกมาก่อนเลยถึงโชว์ลูกค้าก่อน
อ่ะนี่อ่ะเสือ
ไม่ไม่เดี๋ยวรอเซ็ตเสือไงเดี๋ยวโชว์น้ำสองก่อนค่ะรุ่นนี้มีทั้งสาวอวบแล้วก็คละไซส์เลยนะคุณพี่โอเคใครจะเอาสาวอวบใครจะเอาคละไซส์พี่บอกใครได้เลยมีทุกอย่างเลยนะของมาพร้อมกันเลยอ่ะอ่ะจริงอันนี้หัวผ้าก็ยังมีอยู่นะมันเป็นรวมวัย
ไม่พี่เจนอ่ะเขาไม่ได้พัดหัวนะเธอเขาพับพับพับเลยใช่
เอาเหรอ อันนี้รวมเลย
เขาพับเลยเขาไม่ได้แยกหาง
อันนี้รวมทั้ง
เออ
หัวทั้งน้ำสองทั้งหางเลยอุ้ยดูดิเนี่ยสายเดี่ยวสวยมากถ้าใครเจอสายเดี่ยวในกระสอบพี่ๆจับแมทกับเสื้อคลุมหรือชีฟองได้เลยนะป้ายอะไรป้ายเขียวคุณพี่โพลีป้ายเขียวอุ้ยสีเนี้ยใส่แล้วขาวนะสีเขียวอย่างเงี้ย
อะไรพี่เจ
ใส่แล้วขาวจ้า
หนาว
เนี่ยดูดิแขนกุดสวยมากใครคิดว่าต้องทุนเก้าบาทกระสอบละ สามพัน น่ะเอาไปขายได้พี่ดูเสื้อครอบสวยมากป้ายห้อยอยู่เลยนะคะใครจะสั่งใครจะซื้อก็เอานะคุณพี่นะเนี่ยมันอาจจะปนแบบเนี้ยผ้านิ่มผ้าเด้งก็คือแบบเสื้อกีฬาอย่างเงี้ยคุณพี่เนี่ยเห็นไหม
อืม
อ๋ออันเนี้ยคือป้าวันนาเนาะ
ใช่ของป้าวันนาจะพรุ่งนี้โอนนะป้าวันนาบอกจะสั่งเพิ่มป้าวันนาน่าจะเลี้ยงหลานเสร็จแล้ว <laughs> เนี่ยมันมีเสื้อคลุมอย่างเงี้ยคือน่ารักมากเลย
อืมไม่ได้หยุดแล้ว
รวยบอกไม่ได้หายใจหายคอเลยครับ
ต้องหมักเลย
ออกมาก็ครึ่งทางไง ถ้าคนไม่นิ่งก็วิ่งกลับเข้าไปไง
<laughs> แล้ว รวยนี่ตัวก็ใหญ่นะลูกแม่โอ้โหดูดิสีเนี้ยขับผิวมากเลยอะใส่แล้วขาวจั๊วเลย
โอ้
มีปมอะไรลูก
มันเอง โอ้
ไม่ได้ถามว่า
อุ้ยสีแดงก็สวย
ตัวนี้ทำไม ตัวนี้ไม่ตัวเด็ก เออนี่ไง
เนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม วาย ทู เค มากเลยตัวนี้ ใครจะสั่งเอานะพี่นะ
ถ้าเธอลุกขึ้นไปโชว์ เจ๊
ได้ยังเซ็ตได้ยัง
เออ ไม่เซ็ตได้แล้วเธอโชว์เซ็ตก่อนจะได้ไปร้านต่อ
โอเค เดี๋ยวเหลือสองสามตัวนี้แหละ
ลายเสือมัน
เนี่ยเสื้อยืดธรรมดามันก็จะมีในกระสอบด้วยนะคุณพี่
น้อยให้หน่อยเลย
เนี่ยอันนี้มันเสื้อบางๆเห็นไหมอัดพีทหรอเนี่ยเขาเรียกว่าผ้าอัดพีทหรอ สไตล์ก็จะประมาณนี้ค่ะในกระสอบจะมีแบบละตัวนะคุณพี่นะ อุ้ยดูดิดูลายดูลวดลายค่ะ บางตัวลายเยอะบางตัวลายน้อยอ่ะคุณพี่อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ นี่ตัวนี้มีเซ็ตใครไหมสวยจัง มันจะมีเนี่ยเสื้อกีฬาอย่างเงี้ยอาจจะปนบ้างนะคะพี่เพราะว่ามันเป็นรวมผ้าบางเนาะ แต่สวยโทเสื้อกีฬาแพงมากเลยเนาะแต่เอามาใส่ในนี้ทำไมไม่รู้เนาะ เออ เนี่ยมันมันรวมผ้าบางอ่ะพี่เห็นไหม
อืม
แต่ยังไงก็กำไรอย่างที่แคร์บอกอ่ะ มา
เอาเจ้
เอาเลยนะ
ได้สองชุดได้สองเซตละ ยัง
ไม่เจอสีพื้นเลยวะ
เออ
สีพื้นอยู่ฝั่งพี่เจน
ไม่เพิ่งจะมา
เอาเสร็จแล้วไม่เสร็จแล้ว
อ่านเริ่มแรกเสือก่อน
มาพี่จ๋าความฉ่ำ ความลายฉ่ำ ฉ่ำๆเลยค่ะนี่ ใครเจอลายลายสวยๆคัดแยกทำราคาก่อนนะเวลาเปิดกระสอบไปแล้วนะคะเพราะงานกระสอบหนึ่งกระสอบจะมีทั้งหัวผ้าน้ำสองแล้วก็หางผ้านะคะพี่ๆไปคัดแยกทำราคานะใครอยากเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าก็เอาไปซักไปรีดก่อนที่จะขายนะคะนี่ลายสวยๆอย่างนี้เลยแม่แม่ชอบมากนะคะ ในกระสอบก็จะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวแขนกุดนะคะพี่มันเป็นงานรวมผ้าบางค่ะ ใครขายก็มีกำไรนะไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่ารุ่นนี้เล่นได้หมดเลยค่ะไม่มีความรู้อะไรก็ขายได้เอาไปก็คัดตัวสวยก่อนแค่นั้นแหละพี่ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเลยนะคะเวลาเปิดกระสอบนะพี่ รุ่นนี้มันเล่นง่ายนะ เนี่ยตัวนี้เป็นชีฟองอู้สวยมากอะ ขาวด้วยใส่แล้วขาวเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ได้ได้เหรอสีพื้นเหรอ เธอเดี๋ยวเธอแขวนแขวนหัวเลยเดี๋ยวที่เหลือใส่กระสอบป้าวันนาเลยเผื่อจะได้ไปอีกคลิป
อ้าวทางไหนวะ
ก่อนนะ หันผิดด้านให้ฉันปะเธอ